บ้านแห่งความทรงจำโอเวอร์บรูค บ้านแห่งความทรงจำเดิมเคยเป็นบ้านพักแพทย์หลังแรก เป็นบ้านพักของศาสนาจารย์นายแพทย์วิลเลียมเอบริก หรือที่เรียกกันว่าหมอบริก โดยได้เริ่มสร้างบ้านหลังใหญ่ด้วยไม้สัก หลังคามุงด้วยหญ้าแฝก และสร้างห้องมืดสำหรับล้างฟิล์มไว้ใต้ถุนบ้าน จากนั้นได้มีการวางแผนให้เปลี่ยนแปลงบ้าน จากไม้สักมาเป็นการก่ออิฐถือปูน และมีหลังคาเป็นกระเบื้อง บ้านแห่งความทรงจำโอเวอร์บรูคถือเป็นบ้านประวัติศาสตร์ที่มีอายุกว่า 120 ปี เป็นสถาปัตยกรรมตะวันตกจากประเทศสหรัฐอเมริกา ลักษณะเป็นอาคารสูง2ชั้น มีระเบียงกว้างทั้งสองด้านของตัวบ้าน มีห้องใต้หลังคาและห้องใต้ดินซึ่งใช้เป็นห้องล้างฟิล์มและหลบภัยจากกบฏเงี้ยว บ้านแห่งความทรงจำเคยได้รับรางวัลสถาปัตยกรรมดีเด่นจากสถาปนิกสยาม และเป็นหนึ่งใน 12 อาคารอนุรักษ์ของภาคเหนือ ซึ่งปัจจุบันมีการต่อเติมและปรับปรุงให้สะดวกต่อการใช้งาน โดยจัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับหมอบริกและเมืองเชียงราย เป็นแหล่งเรียนรู้ใหม่ ด้านระเบียงฝั่งหนึ่งต่อเติมเป็นร้านกาแฟที่สร้างรายได้เพื่อใช้ในการดูแลรักษาบ้าน และมีการจำหน่ายของที่ระลึก พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวและชาวเชียงรายมาเยี่ยมชม